สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ พบกับผม ครูดี้เหมือนเดิมนะครับ กะ มื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ด <laughs> คิดอยากกินนั่น ไอ้ตำกุ้งสดนะพี่น้องผมก็เลยไปซื้ออยู่ตลาด ซื้อมากิโลหนึ่งแต่ว่าเฮ็ดบ่เบิดดอกครับเฮ็ดประมาณครึ่งกิโล เดี๋ยวอัน สิพาพี่พาน้องมา กินตำกุ้งสดนำกันมื้อนี้ครับ เบิ่งดูพี่น้องนะ สดสดกุ้งก็ได้ เป็นตาแซ่บครับว่ะ มาครับมาบัดนี้ ใส่เลยพี่น้องสิใส่แบบบ้านๆเนาะครับบ้านๆเลย แบบ คือผมเป็นคนบ่มักใส่ช้อน <laughs> มากินด้วยกันครับ ครับ ผักก็มีหมักแตง แล้วก็ ผักเกษตรนะครับ หรือผักกระถินนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละผักเกษตร ก็ยอดมันที่แรกว่าตั้งใจว่าสิไปเอายอดแต่ว่า ไปเบิ่งแล้วมันเพียมันหลายครับก็เลยเอาบ่ได้ก็เลย ได้แต่หน่วยอ่อนมันมาแล้วก็ได้คือเก่าล่ะครับพี่น้องมาแซ่บๆด้วยกันครับ แจ่วไหม สุดยอด โอ้เผ็ดขนาดวะ ผมก็บ่ได้ เฮ็ดตอนนั้นตำให้เบิ่งนะครับ ครับ มาใส่เลยครับนี่ สุดยอดป่ะ โอ้เผ็ดพี่น้อง เผ็ดอีหลีครับ มื้อนี้ก็ บ่มีแนวเฮ็ดนะครับ คลิปก่อนๆของผมเนี่ยก็จะมี ลงเพลง cover เพลงแล้วก็ ถ่าย หม่องท่องเที่ยวหม่อง เฮ็ดอาหารแหน่นะครับแต่ว่าคลิปนี้เรามากินให้เบิ่ง <laughs> สำหรับปีนะครับช่องผม <laughs> เอามาแซ่บๆครับ โอ้ย โอ้ยเผ็ดพี่น้อง หมักแตงกับกรอบดี เนี่ยม้วนเลยเนี่ย พับลงไป โอ้แซ่บ มาเด้อครับมากินน้ำกัน FC ทุกคนนะครับ FC ทุกคนก็มากินน้ำกันนะครับ ตำกุ้งสดตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆนี่แหละ <laughs> คืออยากไหมพี่น้อง ก็เลย ซื้อมาเห็นบ่กันนะว่าสนุก ก็จัดเลยครับ นี่ครับพี่น้องกุ้งก็ได้ มองโลด ขาวงามงามสดขนาดนี้ ใส่เลยครับนี่ เนื้อครับ <laughs> มาเด้อมาเด้อไปก็ได้ มากินน้ำคู่ดีนะครับ มังกุ้งตัวนี้รส เนื้อเน้นๆ <coughs> หวานขนาด มึงตัวนี้รสอย่ามึงน้ำหยดติ้งติ้งติ้ง โอ้คักว่ะ สดบังกันหน้าน้ำนี่เป็นไงวะ โอ้ย สุดยอด มันก็ดึกแล้วนะครับมันก็2 ทุ่มกว่าๆแล้วตอนนี้มันก็ เว้าเสียงดังบ่ได้ <laughs> ย้านหมู่รำคาญ โอ้เผ็ด <laughs> สุดยอดว่ะ เบิ่งแล้วพี่น้องเน้นๆ ครึ่งกิโลกับประมาณ30ตัว ประมาณนี้แหละ หรืออาจจะหลายกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นนะครับผมก็บ่ได้นับเบิ่งแต่ว่าก็ประมาณเบิ่ง เนี่ยหมกแดง ก่อนเลย ครับ อันนี้ก็มันก็แซ่บอยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็แล้วแต่ผู้มัก ผมบ่มีผักนะครับมื้อนี้ผมก็เลยได้ หมากผักเกษตรอ่อนแต่ว่ามันอ่อนคักโพดพี่น้องมันก็เลย อยากขมอยากฝาดแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็พอกินได้อยู่ครับ เผ็ดแห้งเลยนี่ เพิ่มน้ำนำ โอ้นัวครับ <laughs> โอ้เผ็ด เฮ้ยยุ่งกับอะไรได้เยอะเนี่ย โอ้ตายตายเผ็ด ก็ตำเองนะครับพี่น้องเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวสิเฮ็ดวิธีเดี๋ยวสิถ่ายทอดวิธีทำให้เบิ่งดอกครับวิธีตำวิธีอิหยังจั่งซี้ เดี๋ยวสิได้เบิ่งนะครับแต่ว่ามื้อนี้บ่มีเวลาถ่าย ก็เลยตำก็เลยได้แต่มาเฮ็ดคลิปกินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย โพดแล้วโพดแล้ว <laughs> โอ้กินบ่เบิดดอกพี่น้องครึ่งกิโล เฮ้ย โอเคครับ กะ เหลือ <laughs> เหลือนี่สิเอาไปผู้ใดกินเนาะบัดนี้ <laughs> มันเหลือ โอเคครับก็สุดท้ายนี้ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง ครูดี้ Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ